เดินงานอีเวนต์
ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ TAKANO ครับ ในงาน Motorshow2021 มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เสื้อน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่ รถกระบะสีขาวที่อยู่ตรงนี้นะครับ รุ่น TAKANO TT E 500 รถไฟฟ้า 100% เป็นรถกระบะทรงมินิ เหมาะสำหรับอะไรครับ เหมาะสำหรับใช้งานภายในบ้าน หรือทำเป็นรถฟู้ดทรัคนั่นเองครับผม อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ในขณะนี้ อัตราความเร็วของรถกระบะมินิคันนี้นะครับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาในการชาร์จไฟ 6-7 ชั่วโมง และชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง 120 กิโลเมตรเลยทีเดียว อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับ เจ้า TAKANO TT E 500 คันนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 390,000 บาทครับ เอาละครับ นอกจากรถกระบะทรงมินิแล้ว มาดูตรงนี้ครับ มีรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วย มาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอล รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้นะครับทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาในการชาร์จไฟ 4-5 ชั่วโมงครับ และชาร์จไฟต่อ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ถึง 90 กิโลเมตรเลยทีเดียว มีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ราคา 69,000 บาทครับ และอีกตัวหนึ่งที่ไฟกลมๆตรงนี้นะครับ 79,000 บาทครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าราคาส่วนต่าง 10,000 เนี่ย มันมีออปชันอะไรที่ต่างกันบ้าง อันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมหามาจากอินเทอร์เน็ต เพื่อเอามาให้ผู้ชมได้รู้นะครับว่าสเปคของกระบะมินิกับรถยนต์สกูตเตอร์ตัวนี้มีประมาณนี้ครับ เอาละครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้และอยากดูคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ